ทุกคนตกลงแฟนคลับ ยู เอฟ ซี น้องต้นข้าว <coughs> แจ้งมาว่าเอ่อบุรีรัมย์เนี่ยมีใช่ไหมสนามบินจ้ะ เลิศเนาะ สนามบินเนาะแต่โคราชไม่มีนะ ฉะนั้นก็บินกันแบบเป็นว่าเล่นเลยสิเนาะจากขอนแก่นไปบุรีรัมย์บุรีรัมย์ไปอุบลอุบลไปหนองคายบินกันให้ว่อนเลยเนาะอุ้ยบุรีเพิ่งรู้นะแต่เขาบอกว่าอยู่ที่อำเภอสตึกเหรอเคยมีเพื่อนอยู่เป็นคนบุรีรัมย์ชื่อไพฑูรย์สอนวิจารณ์ทุกคน นะฮะใครรู้จักช่วยแนะนำหน่อยว่ายังจำเพื่อนคนนี้ได้ไหม นะฮะตอนสมัยเรียนประถมนะครับเขาก็จะท่องว่าอำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์มีอำเภออะไรบ้างสตึกอำเภอนางรองอำเภออะไรประมาณนี้ทุกคนจำได้ตอนนั้นอยู่ประถมมายี่สิบ กว่าปีที่แล้วได้มั้งอืม ฉะนั้น <laughs> ทุกคนเออเพื่อนก็น่ารักดีเขาจะภูมิใจในความเป็นบุรีรัมย์มากแต่ตอนนั้นนะบุรีรัมย์ก็เป็นจังหวัดที่อาจจะยังไม่โอ้โหไม่ไม่ใช่ลิซ่าเหมือนตอนนี้เนาะตอนนี้จังหวัดบุรีรัมย์รถใหญ่มากนี่ฮะดูดอกชบาผู้ระหงสีชมพูหายากมาก นะใครที่ เอ่อเคยรู้จัก ไพฑูรย์สอนวิจารณ์นะฮะ ตอนนี้ก็คงมีลูกมีเมียไปแล้วทุกคนหรือว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เราคิดถึงที่สุดก็คืออีกคนหนึ่งนะ จริงๆคิดถึงหลายคนสมคิดก้าวเอี้ยนนะฮะทุกคน เป็นเพื่อนที่แบบ อ๋อสนิทกันมากสมัยก่อน ตอนหลังพอเราเข้าสอบเข้ามหาลัยนะ เราก็ทิ้งเพื่อนหมดเลยทุกคน สอบเข้ามหาลัยตอนนั้นเข้าไปเรียนที่ธรรมศาสตร์ทุกคน ขณะที่เพื่อนก็กระจัดกระจายหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่สนใจเพื่อนเลยไปมีเพื่อนใหม่ไปมีชีวิตใหม่เมืองกรุงทุกคน โอ้ส่วนเพื่อนเพื่อนก็หายไปเลย ไม่มีการติดต่อกันเลยทุกคน ทุกคนดูต้นกะเพราสิเยอะมากนี่ตำลึงตำลึง นี่แพงพวยโป๊ยเซียน จิ๋วทุกคน อันนี้ต้นนกน้อยนำโชคอันนี้ผักขมผักขม ผักขมนี่นึกถึงซิสเลอร์ใช่ไหมอืมที่เราชอบไปกินนะฮะชอบไปกินซิสเลอร์แล้วก็นั่งนั่งทั้งวันค่ะทุกคนจ๋าเพราะซิสเลอร์ไม่จำกัดเวลานะฮะสลัดบาร์ มีทับทิมจ้ะทุกคน ทับทิมนิยมทองเป็นชื่อนักร้องท่านใดรู้จักไหมทับทิม ทับทิมนิยมทองเจ้าของเพลงกราบเท้าย่าโม วันก่อนเห็นพี่ใหม่จะอันนี้ต้นสแยกทุกคนที่ยางมันเยอะอะทุกคนเอาไปไป ทาตุด เนี่ยฮะทาตุดตุดก็คือติ่งเนื้อหูดนะฮะใครเป็นหูดที่คอที่นู่นที่นี่ก็ไปป้ายมันก็จะกัดหลุดเลยไม่ต้องไปหาหมอให้เปลืองตังค์ทุกคนเสียเวลา พี่ใหม่เจริญปุระแต่จริงๆมีเชื้อใต้นะพ่อแกเป็นคนหาดใหญ่นะคุณอารุต อารุตรณภพอะฮะทุกคน เป็นคนใต้แกก็พูดถึงว่าจะไปคอนเสิร์ตทับทิมนิยมทองสุนารีสามตัวบนอะไรของแกเนาะ แต่ก็บอกว่าไปไม่ได้ติดงานที่ภูเก็ตพอดีอะไรประมาณนี้แล้วแกก็เรียกชื่อเพลงผิดของพี่สุเป็นกราบเท้าสุรนารี ชื่อเพลงจะเรียกผิดจริงๆต้องชื่อกราบเท้าย่าโม อุ้ยอ้อยทุกคนดูอ้อยสิ อ้อยดำอันนี้ต้นผงชูรส นี่นึกถึงน้ำผึ้งณไร่อ้อยใช่ไหม น้ำผึ้งเมืองสุพรรณ ที่พี่พี่พึ่งไง คุณพ่อคุณแม่เขาก็พบรักกันนี่หาทำไร่อ้อยเก็บอ้อย สวยเนาะทุกคนดูสิ สวยมาก เวลาเห็นอ้อยจะนึกถึงพี่พึ่งตลอดเลย ว้ายต้นช้องแมวทุกคนสวยมากเลย เคยเห็นไหมช้องแมว ห้อยอย่างนี้เลยทุกคน ช้องแมวจ้ะ เลิศเนาะ นี้ขออนุญาตตัดภาพมาที่ทุ่งนางคอยทุกคนจ้ะน้องต้นข้าวเขียวขจีทุกคน อืมสวยมาก นึกถึงอัลบั้มตะวันลับฟ้า ที่พี่พึ่งร้องเอาไว้และเพลงดังหลายเพลงนั้นในชุดนั้นน่ะตะวันลับฟ้าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เกิดกันหรือยังทุกคน เนี่ยสวยทุกคน ชุดตะวันลับฟ้าก็จะมีเพลงอะไรลองนึกสิตะวันลับฟ้าก็ต้องมีแนวแบบธรรมชาติถูกไหมทุ่งนางคอยนะทุกคนเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ดังมาจนทุกวันนี้ อ่าทุ่งนางคอย นะครับแต่ถ้าแก้วรอพี่นะปีหนึ่งเก้านะคนละชุดกันนะทุกคน แก้วรอพี่นั้นอีกชุดหนึ่งประเภทแบบธรรมชาติโหดอะไรเงี้ยคนละอัลบั้มกันฮะ